ปัญหากี่คนวะไอ้เหี้ย
ฝั่งนู้นดีเดี๋ยวพี่เห็นปะรถคลิกรัวๆแหละกดรัว
เออกดมั่งไงไอ้เหี้ย กดนิ้วอ่ะ
ปกติผมก็ไม่ต้องตั้งหรอกครับ macro เพราะนิ้วผม macro อยู่แล้ว
พี่ก็ไม่ตั้งสิ
อ๋อมันมาแล้ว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 
โหสัตว์เล่นลิ้น
ที่ผม AY เลยนะพี่
แต่ได้หมด
ไม่เรารับนะทุกคน
อ๋อเรา เฮ้ยเดี๋ยวผมทำกับมาตัวตายผมเลย ตายหนึ่งครับ
เฮ้ยสไนว่ะ
อุ้ย
เยโด
ลูก
กาฟิล
อุ้ย
อุ้ย
มาเลย
ปัง เฮ้ยน้องจอนน้องจอน
โจนาธานเรียกผมโจนาธาน
โจนาธาน
โจนาธานคูเปอร์
โจนาธานเด็กวะเนี่ย
Bomb has been planted.
โอ้ยิงกูอย่างนี้ ตายอย่างนี้
เฮ้ยเจ้า
สวยครับพี่นางฟ้า
กูได้เดี๋ยวบ้างอย่างเงี้ย
โอ้มันอยู่หลังควันนะเหี้ยมองไม่เห็นโทษโทษ
ใช่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเอาเลยเล่น
พี่โดนี่เขาสับปืนให้เห็นว่าเขาไม่มีทำอะไรผมบอกเลยครับพี่
ปั๊บพี่
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
อะไรหรอ
ระเบิดปานเลย ปาระเบิดเลย เออเป็นของไม่ได้ จบแล้ว
พี่จะเข้าพี่จะเข้า
ข้ามไหมครับยายไม่เข้า
ไอ้เหี้ย
ใจเย็นพี่ใจเย็น
เอมา
โอ้โห
อยู่ไป
เฮ้ยขอปืนหน่อย ดูนี่เลยอ่ะ
ไม่อย่างนี้พี่เขาอยู่บีคนเอบีอ๋อบีสอง
บีเข้าบีเข้า บีเข้าเพื่อน
พี่ยูผมจะเปลี่ยนปืนแล้วผมเล่นปืนคนแล้ว
เยอะ โทษเราเจ็บนะ
Headshot.
แต่สาม
เฮ้ยปล่อยกลางนะ
โอ้ย
เฮ้ยกลางครับผม
นี่ผมยิงสู้มันไม่ได้เฉย
ไอ้มันเยอะนะเพื่อน ไอ้มันเยอะไปนะเพื่อน ไอ้เวน
ผมเคยให้มาเขาก่อน4 win แล้ว แล้วก็ให้บีห้าอีกที
พยายามไม่ต้องปาระเบิดก็ได้นะอย่างเงี้ย
เฮ้ยกลางเข้าพี่กลางจะเข้าแบบเข้ามาเมื่อกี้
ลงตลาด
โอ้ยบีสองตัวเพื่อน
เอาวะ
เก็บตัวหนึ่ง
พี่ยูผมไม่ไหวแล้วว่ะพี่
ไม่ไหวเหมือนกันครับ บีเข้าบีเข้า นั่งวางเลยเหรอ
โอ้ยเฮียดิปืนพกอีกแล้วพ่อ
คิด
แม่
ตีมึงคิดนะ
ใจเย็นใจเย็น
ตีมึงคิดนะ
พอละพอละ
ถ้าที มนู้นเป็นเราอ่ะมึงจะไม่โดนปืนพกเว้ย
ใช่ใช่พี่ เอ้ยยังไม่ยีถังนะพี่โอ้โห เดี๋ยวนะ
ตัดนี่ไง
เฮ้ยเอาวะ โค้ชผมมาแล้ว
ให้มาเยอะละ พอแล้วสำหรับพวกมึงอ่ะ
มาเด็เฮียมา
พี่นภาใจเย็นนะพี่
เอาจริงแล้วไอ้สัตว์
พอแล้วพวกมึงอ่ะ
เอ้ยเผือเอาวะ
โอ้โหเหี้ยบ้านสองตัว
บ้านบันไดบีตัวหนึ่ง ขึ้นไปละ
อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บสวย
โอ้ย อีกตัวอีกตัว
เพียรอยู่บันไดบีบันไดบี
เดินเดินเดี๋ยวพี่
ปล่อย
พี่ดันมาได้พี่ยู
ดันบ้านได้ใช่ปะ
ได้ดันมาดันมา
ยังอยู่ปะพี่ยังอยู่ปะ
ไกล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 เลย เชิญขึ้น ตรงของฟ้า
สวัสดีครับพี่
เธอต้องแวบดูบ่อยๆเว้ยพี่ผมไม่ได้บอกกระจายเลย
ได้ พูดในใจกูคิดอยู่ว่ากูจะมีดดีไหม
โอ้โห
ชื่อกูขึ้นปุ๊บกูไม่เอาแล้วอะเมื่อกี้
สโมกบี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 
เดี๋ยวช่วยใกล้ให้เดี๋ยวช่วยใกล้ให้แป๊บนึง
เอ้ยเอาวะพี่ หลังตีสี่บอลนี่พี่
จัง
หน้ากากตัวรถถังอะ
ปีอยากเข้าแล้วมันลั่นเนี่ย
หน้ากลางรถถังสไน โดนไปเม็ดเดียวเองมั้ง
บีเข้าสองตัว
ผมโยกแล้ว
ไปเลยดี
เฮ้ยห้องลึกได้นะพี่
โอ้ย วียิงเอง
พี่ลงบันไดบีป่ะปาระเบิด
วางกลางด้วย บีถอยไปละบีถอยไปละ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย โอ้ยตายอีกไม่เป็นไร มีตัวหนึ่ง เอ้ย
สไนมันยังไม่ตาย
ใช่พี่น่าจะลงกลางอะพี่เรา
หลังประตู
บนบ้าน บนบ้าน
เอาดิ
เอาเลย
ใครวะสไน
สไนบอกพี่ต้องพิสูจน์
บนบ้าน
อ้าวอยู่นี่สโมเอ ไกลไกลไกลสายไกลสายไกลเพื่อน <laughs> พอแล้ว
เดี๋ยวครับเล่นไหม เดี๋ยวข้ามไป
ไม่เป็นไร
โอ้โห
พี่แน็กเล่นต่อพี่แน็ก
ไม่
เล่นไหมเล่นไหมพี่
เอาใครจะปา
เอาวะพี่นะผมออกลงนะครับ
ผม
บีเข้า ถอยไป
ลองบีนะ ทนายใกล้ๆพี่เอิร์ธ
เนี่ยพี่โดนสไนเว้ยแล้วพี่เหลือประมาณ17ไอ้สัส
มีคนดูกลางไหมเนี่ย
ไปเดี๋ยวพี่ไปดูให้ เอาอ๋อเพื่อนดูอยู่
ล็อกให้พี่ล็อกให้แป๊บหนึ่ง
ได้พี่
ขึ้นมาแล้ว
อยู่บนบ้านอยู่หรือมั้ง
สโมกบีลูกหนึ่ง
โอ้โหผมต้องตีนว่ะเฮีย
กลางเข้าไป
B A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 
แป๊บนึงขอปิดเสียง YouTube นั่งดูไลฟ์อยู่
เจโดไล่ไปด้วยอันนี้ไปด้วยเหรอพี่
<laughs> นั่งดูไลฟ์เอเปกอยู่
อ๋อ
หน้ากลาง บนบ้านบีพี่บนบ้านทางบีนั่นแหละนั่นแหละซ้ายขวาขวาขวามือพี่ตัวหนึ่งอะ ชัวร์นะ เข้าบีไปแล้ว
พี่นะผมว่ามันโยกบีไปทางบ้านเราอะพี่
บีเข้าบีเข้า
ปั้นนะพี่
แค่ตัวนึง
คากลางตัวหนึ่ง
น่าจะได้ใหญ่อะ ได้ใหญ่
โอ้โห
ได้เป็น
โอเอสไอ
เล่นต่อเลยพี่เดี๋ยวตามสบาย
พี่ออกตรงนู้นพี่ไม่ออก
เอ้ยเอาวะ
เอเข้า
เอเอเอไป
ชุดว้าว
ตัวหนึ่งที่งูยัดเข้ามาแล้ว
สโมกกลาง ที่วางตัว
ที่วางตัวเดียวมั้ง
อุ้ยหน้าเอหน้าเอ
ที่วางไม่ออกนะ เอาอีกก่อนแม่งเลยเอาเคลียร์เลยเคลียร์เลย
รู้ตกใจ
หลังเอ้ยสวย
หน้าเอตัวหนึ่งหน้าเอเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
Double kill.
เอไกล ตัวท้าย เอ้ยกลับไปกลับอุโมงค์เลยกลับไปบ้านแล้วกลับไปบ้านแล้ว อยู่กับพี่ไหนนะ
โอ้โห
อืมแบบด้วย
ไม่ทันจริงๆครับผม
ขึ้นพี่จะขึ้นบันไดพี่ขึ้นบันไดไปแล้ว
Triple kill.
เฮ้ยเผ็ดเฉย
ไม่ได้ยินเสียงเลยพี่ฟังไกลมาก
<laughs>
<laughs> หรือเปิดเบาไป
สะดุดเราเปิดเสียงครับพี่
Okay, let's go.
รอเลยรอเลย
ไม่งั้นเหรอ
ให้ผมเปิดเสียงผมเปิดโปรดีกว่า
เอาเลยเอาเลย นั่งดูดีกว่า
เออให้ผมมานั่งดูแล้ว
บีเข้าเอ้ยถอยถอยไปแล้วถอยไปแล้วถอยไปแล้ว
ดูกลางคนหนึ่งนะ
อ่ะเดี๋ยวดูเอง
บีถอยไปแล้วสิ มันมาแบบจังหวะแรก เหมือนบีมาล้วงเฉยมันเล่นแบบมาล้วง
มันแง้มแง้มดูเหรอ
แบบ
อุโมงค์เอเจ็บมากตัวหนึ่ง
ไม่ได้ก็กลับนะ
อยู่บันได มานะมานะ สองหลายตัวหลายตัว
เฮ้ยมุดตัวหนึ่งว่ะพี่ยักษ์เข้าละ
Headshot.
ขวาชิดขวาชิดพี่ยักษ์
Chain headshot.
เออยืนถอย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 
อะไรมา อีกแล้วเหรอ
อยู่ตีเหรอ
เปล่าพี่ยิงเล่น
เฮ้ยมันบ้านอ่ะ
ระวังไวพี่ระวังไว
ได้ น่าจะเอไวว่ะพี่
Mission success. Okay, let's go.
เดี๋ยวบีผมจะยื้อไว้ให้นะถ้าเขา
เอไว
โยนเลยพี่
เฮ้ยมันรู้อ่ะ
เยอะป่ะพี่เยอะใช่ป่ะ
ไปดูกลางให้ดูกลางให้ปล่อยเลยไปเลยปล่อยกลางเลย
เยอะเยอะเยอะ
ปล่อยบีนะ
ไม่ใช่เอเลย
ไอยเอพอยเอพอยกดผิดกดผิด
เออยู่บีมันก็ได้อยู่
โอเคพี่
เข้าเอไปแล้ว
หลังบ้านตัวนึง
ตัดตัววางละเข้าที่วางอีกตัวนึง
อยู่ไหนอีก
อยู่บันไดลงเอมุมอ่ะเออ
โอ้ยอ้าว
อยู่ไหน
มันระเบิดตัวเอง
Blue team win.
เดี๋ยว
เข้าใจครับ
ผมทิ้งบีเลยพี่โทษโทษพี่เลย
เข้าใจเขาเล่นสไลด์แล้วอ่อยให้ปะ
อือ
ทนายให้หมดไหม
ไม่เอาแพ้ดิ
อ้าวแพ้เขาหมดแล้ว